คุณไมค์ครับ
ค่ะ
ทุกคนรออยู่ เชิญครับ
เอ้า มายมาแล้วเหรอ
นี่นะคะ
โทษทีนะรีบมากระทันหันนะ
มาใช่ไหม
ค่ะ
มาใกล้ๆสิ พอชมันขอเธอแต่งงานไปตั้งแต่เมื่อไหร่
พอชไม่ได้ขอค่ะ มายเป็นคนขอ
แววตาเธอ เหมือนเมียฉันไม่มีผิดเลย
ดีหรือไม่ดีอะคะ
ดีจ้ะ
ดูแล้ว เธอไม่เบาเหมือนกันนะ เมียฉันก็ขอฉันแต่งก่อน เอาเป็นว่า ถ้าสองคนรักกัน เดี๋ยวพ่อดู เลิกแต่งงานให้ใหม่
นี่คือพ่อยอมให้ เราคบกันล่ะ
ต่อหน้าพ่อเลยเหรอ
แต่ว่า นี่ก็หมายความว่า ฉันต้องอยู่คนเดียวสินะ
ไม่เป็นแบบนั้นแล้วค่ะคุณพ่อ แพลวไม่ปล่อยให้คุณพ่อเหงาแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวแพลวเนี่ยจะพาหลานมาเล่นกับคุณตาด้วย
ฮะ
หลาน นี่หมายความว่า แพรว
พี่พอสพี่จะเป็นลุงแล้วนะ
ลุงพอแล้วเหรอ เอ้ย เอ้ยดีใจเด้ดีใจเด้ เอ้ย
ใจด้วยนะคะคุณแพรว
เอ้ยตบมือดิเอ้ยเอ้ยนายน้อยเว้ย เอ้ยเอ้ยมีหลานเว้ย